ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ค่ะ วันนี้ดวงดีแชนแนลขอเสนอเรื่อง โบราณว่าไว้กับเจ็ดเคล็ดต้องห้าม ค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะ โบราณว่าไว้เจ็ดเคล็ดต้องห้ามก่อนออกจากบ้าน วัยเด็กของหลายๆคนที่เคยผ่านมาคงจะคุ้นหูคุ้นตากับประโยคที่ว่าโบราณว่าไว้ ไม่ว่าจะจากปากคุณพ่อคุณแม่ โดยเฉพาะจากคุณตาคุณยายที่เตือนเรานักเราหนา วันนี้เราจะพามาฟังกันดูเจ็ดประโยคที่ได้เจอหรือได้ยินแล้วต้องระวัง หนึ่ง จิ้งจกทักห้ามออกจากบ้าน เอาไหนใครกำลังจะออกจากบ้าน แล้วได้ยินเสียงจิ้งจกทักกันบ้าง แต่ไม่ใช่เราที่ได้ยินคนเดียว แม่เราก็ดันหูดี ได้ยินเป็นเพื่อน แล้วก็ส่งเสียงเตือนทางไกลมาว่า ระวังตัวดีๆนะลูก จิ้งจกทักก่อนออกจากบ้าน มันเป็นลางไม่ดีการที่จิ้งจกร้องทัก แล้วเสียงนั้นอยู่ด้านหลัง หรือตรงศีรษะให้เลื่อนการเดินทาง แต่หากเสียงร้องทักอยู่ด้านหน้า หรือซ้ายให้เดินทางได้ เป็นความเชื่อโบราณที่เล่าตามกันมา แต่ในปัจจุบันหลายๆคนอาจจะชินกับการได้ยินเสียงจิ้งจกร้องจนไม่ได้สนใจช่วงเวลา เพราะก็คงอธิบายได้ว่าเป็นการร้องตามธรรมชาติของสัตว์ สอง ได้ยินใครเรียกอย่าขานตอบ โดยเฉพาะตอนกลางคืน ในวัยเด็กหากได้ยินแบบนี้คงกลายเป็นเรื่องสยองขวัญของใครหลายๆคน ว่าถ้าเราได้ยินเสียงใครเรียกก็ไม่รู้ อย่าไปขานตอบเด็ดขาด เพราะอาจเป็นเสียงเรียกจากดวงวิญญาณ แต่ทว่าทุกวันนี้พี่ไปรษณีย์เอ่ย แก๊ปเอ่ย ถ้าไม่ขานก็คงจะไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวอดได้ของที่สั่งแล้วจะยุ่งเลย สาม หวีหักให้ทิ้งห้ามเก็บ โบราณเขาบอกว่าห้ามใช้หวีที่หัก หวีหักแล้วให้ทิ้งไปเลย ไม่ว่าจะซื้อมาแพงหรือเสียดายแค่ไหนก็ตาม เพราะหากหวีเกิดหักคาผม โบราณเชื่อว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีตามมา แต่ในปัจจุบันสาเหตุของการหวีหักก็คงมีได้หลายรูปแบบ อาจจะเพราะหวีเปราะบาง ผมพันกันยุ่งเหยิงจนเกินไปก็ได้ สี่ เข้าร้านตัดผมในทุกวันยกเว้นวันพุธ ห้ามตัดผมวันพุธ ใครที่สายเข้าร้านตัดผม โดยเฉพาะตอนวัยเรียนที่ต้องตัดให้ถูกระเบียบตลอดเวลา เมื่อไหร่ก็ตามที่จะไปตัดหากเป็นวันพุธ แม่ก็จะบอกว่าอย่าไปตัดวันนี้ ไว้ไปพรุ่งนี้ หรือหลายๆร้านตัดผมเขาก็จะปิดในวันพุธกันไปซ้ำหมด ก็เพราะเชื่อว่าการตัดผมวันพุธจะทำให้เกิดอัปมงคลกับชีวิต แต่ทุกวันนี้ความสวยรอไม่ได้ วันไหนก็ได้หมด ห้า เคาะจานข้าวก็เหมือนเรียกสิ่งที่มองไม่เห็นมากินด้วย สำหรับบ้านไหนที่มีเด็กๆชอบเคาะจานข้าว ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจก็ตาม เมื่อส่งเสียงปุ๊บจะมีสัญญาณการเตือนอัตโนมัติมาว่าอย่าเคาะจานข้าว ทั้งๆที่ช้อนเราดันบังเอิญขูดกับจานแล้วเกิดเสียง ก็ข้าวมันอร่อยนี่นา ที่โดนห้าม ก็เพราะเชื่อว่ามันเป็นการเรียกวิญญาณที่พเนจร เมื่อได้ยินเสียงเราเคาะจาน ก็จะพากันมาแย่งเรากินข้าว โบราณเขาว่ามาแบบนี้ หก หลับตอนพลบค่ำ ระวังจะไม่ตื่น วัยเด็กกำลังซนที่กลับบ้านมาจากโรงเรียนอย่างเหน็ดเหนื่อย ก็พร้อมที่จะล้มลงบนโซฟาหรือที่นอนเพื่อพักสายตาแบบสุดๆ แต่กลับโดนปลุกหรือโดนแบกไว้ด้วยคำว่าอย่านอนตอนเย็นมันไม่ดี ถือเคล็ดว่านอนทับตะวัน อาจทำให้ถูกผีอำหรือหลับยาวไปเลย เป็นเคล็ดของโบราณที่แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ ก็เราแค่ง่วง เจ็ด ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน ใครก็แล้วแต่ที่หยิบไม้กวาดมาทำความสะอาดบ้านในตอนกลางคืน รู้หรือไม่ว่าโบราณเขาว่าไว้ ห้ามกวาดบ้านตอนกลางดึก เพราะเชื่อว่าจะเกิดการกวาดเงินกวาดทองออกไปจากบ้าน ทำให้บ้านอับโชคได้ แต่ความเป็นจริง เราแค่รักสะอาด บางบ้านอาจไม่มีเวลาทำในตอนกลางวัน ก็เลยมาทำในตอนกลางคืนก็ได้ จะสังเกตได้ว่าการที่โบราณว่าไว้ ส่วนใหญ่มักเป็นการถือเคล็ดจากการกระทำว่าด้วยเรื่องของสุขภาพ ความมั่งคั่ง เรื่องผีสางต่างๆ ที่เป็นความเชื่อส่วนใหญ่ของคนในอดีต เป็นเพียงการถือเคล็ด หรือเพื่อสร้างกุศโลบาย งดการกระทำนั้นๆ เช่น การห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน แท้จริงแล้ว ก็อาจจะเพื่อไม่ให้รบกวนผู้ที่ต้องการพักผ่อนก็ได้ ซึ่งในปัจจุบันหลายๆความเชื่อหรือคติโบราณว่าไว้ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลจะเชื่อหรือไม่ ด้วยมุมมองของคนรุ่นใหม่ และข้อเท็จจริงต่างๆ ที่อิงไปตามหลักทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น เป็นไปตามความเชื่อและความสบายใจของแต่ละบุคคลนั่นเอง ค่ะ เรื่องราวที่เรานำมาฝากในวันนี้อาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เชื่อไม่เชื่อก็ลองทำตามดูก็ไม่เสียหายนะคะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นธรรมทาน มาณที่นี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขออำนาจ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยบำเพ็ญมา เกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในศีลในธรรม ทุกคนทุกท่าน ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ